นีวันที่20เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่20ที่ข้าพเจ้านายสุภชัยนาควงศ์ขอถวายเสียงสวดสรยานพระสูตรพระปิตาและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธรรบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ลิยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงทั้งมั่นมีสติระล,ลึกได้มีสติจดจ่อในอัขระ พยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเธอหนึ่งชุมนงูเทวดาสามันตาจาักกะวาลาสุอัตราคันชันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิราชักฉะสุนันตุสักขับมู่ขะทางสักเคกามีจกักูปเปสิลิขิริสิขะตะละเตตะจันตะลิเขวิมาเนทีเปละเตจักคามีตะลุวะนะขะหะนี เหีหะวัตถุมหิสีติภูมิมาจายันเ,นเ,เต,เต,ตะเวชะชลทะละวิสมียักขะขับทัททบพพระนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละจะนางสาธุทักสาธโวมีสุนันตุธรรมมัสสะวะนากาโลอายมพะทันตาธรรมมัสสะวะ,น,ะาวน,ามมวนากาโลอายมพะทันตาธรรมมัสสะวะนากาโลอายมพัททนตา สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพระวะตูอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะตูอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวะตูอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะสามบทสวดไตรสอนคมพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังขังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัชาติตุติยัมปิสั ทำมังสะระนังคัจฉามิตุติยัมปิสังขังสะระนังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสะระนังคัจฉามิตาติยัมปีทำมังสะระนังคัจฉามิตาติยัมปิสังขังสะระนังคัจฉามิสี่บทสวดสัจจะกิริยาคาถานัตถิมีสะระนังอันยังพุทโธมีสะระนังวังเอตินะสัจจวัชเีนะโสติมีหงุุสัพพะทาณัตถิมีสะระนังอันยัง อมูมีสาระนังวลังเอเตนินะฉัตจัวชีนะโสติมีหงนตุสัพพรานาถิมีสาระนังอันยังสังคูงมีสาระนังวลังเอเตนินะฉัตจัวชีนะโสติมีหงุตุสัพพทาง